สินเชื่อไหนบ้างที่ตอบโจทย์คนที่อยากจะขอสินเชื่อผ่านแอปออนไลน์ ที่เน้นไม่ใช้เอกสารแล้วก็ไม่ต้องค้ำประกัน เราจะบอกว่าสินเชื่อใหม่ในปี 2567 ประจำเดือนกรกฎาคม มีหลายคนเลยนะ ที่ยังไม่มีเป้าหมายว่าจะไปขอสินเชื่อจากที่ไหนดี ซึ่งในคลิปนี้ก็มีแนะนำมาให้ แล้วก็สามารถจะเลือกและตัดสินใจขอสินเชื่อกันได้ สินเชื่อที่ถูกกฎหมาย สินเชื่อกู้เงินผ่านแอป สินเชื่อออนไลน์ สินเชื่อที่อนุมัติทันที ล้วนแต่เป็นสินเชื่อที่หลายคนตามหา ซึ่งในคลิปนี้ก็แนะนำเอาไว้ให้เป็นข้อมูล จะไม่ได้แนะนำนะให้ใครทุกคนเนี่ยจะต้องไปสมัครทุกสินเชื่อที่ว่ามา คุณเองก็ต้องเลือกสินเชื่อให้มันเหมาะสมกับตัวคุณเองด้วย แล้วก็ตัดสินใจให้ดีก่อนสมัครสินเชื่อทุกครั้ง มาดูกันที่สินเชื่อตัวแรกนะ ตัวนี้เขามีชื่อว่า TTB Flash Nano เป็นบัตรกดเงินสดนะ ที่เป็นประเภทสินเชื่อนาโน ฉะนั้นสินเชื่อนาโนเนี่ยดอกเบี้ยก็จะแพงอยู่แล้วนะ คือคิดไม่เกิน 33% ต่อปี ลักษณะแนวสินเชื่อก็อยู่ในระบบหมุนเวียน แต่ว่าจะไม่มีบัตรกดเงินสดเนี่ยส่งตามไปให้คุณถึงบ้านนะ จะเป็นการโอนเงินสดเข้าบัญชีตามวงเงินอนุมัติเลย วงเงินอนุมัติอยู่ที่ 3,000 จนถึง 100,000 บาท ผ่อนได้ 18 เดือน ซึ่งตัวนี้เนี่ยผ่อนสินค้าไม่ได้นะ คุณเอาไว้เป็นเงินสดเงินก้อนใช้จ่ายกันได้เลย การสมัครเนี่ยสมัครผ่านแอป TTB Trust ซึ่งการสมัครผ่านแอปเนี่ยก็ต้องรอผลการอนุมัตินะประมาณ 1-2 สัปดาห์ หากใครที่ผ่านการอนุมัติก็จะได้รับการแจ้งผลผ่าน SMS และหากใครไม่ได้รับการอนุมัติ ทางธนาคารก็จะส่งจดหมายชี้แจงไปให้ตามที่อยู่ ต่อมาสินเชื่อตัวนี้ก็ยังแรงไม่มีเปลี่ยน เขามีชื่อว่า First Choice Play Plus ก็เป็นสินเชื่อดิจิทัลนี่แหละ ซึ่งมาแทนสินเชื่อ Snap Cash ได้เอง ตัวนี้ก็ไม่ได้มีบัตรกดเงินสดส่งไปให้คุณเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าตัวนี้จะสามารถผ่อนสินค้าได้ด้วย แล้วก็จะให้วงเงินเนี่ยอยู่ในงบตั้งแต่ 3,000 จนถึง 20,000 บาท เป็นลักษณะสินเชื่อหมุนเวียนลักษณะเหมือนกับตัวแรกเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะผ่อนได้เพียง 5 เดือนนะ ดีตรงที่ว่าทุกคนสามารถสมัครได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะขอเอกสารเพิ่มเติมนิดหน่อย มันน่าจะเหมาะกับคนที่มีรายได้ประจำนะ อย่างต่ำเนี่ยคือ 10,000 บาท หรือคนที่มีรายได้ไม่ประจำเนี่ย ก็ต้องมีเงินหมุนเวียนในธนาคารอย่างต่ำเลยนะ คือ 25,000 บาท และที่สำคัญคุณจะต้องไม่มีผลิตภัณฑ์ของ First Choice เลย ฉะนั้นใครที่เป็นลูกค้าปัจจุบันอยู่แล้วนะของ First Choice เนี่ย คุณจะไม่ได้เห็นสินเชื่อตัวนี้นะ เพราะว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเขาจะอยู่ในแอปของ YouChoose ทีนี้คนใหม่เนี่ยเวลาเข้าแอป YouChoose ก็สามารถจะเห็นสินเชื่อตัวนี้ แล้วก็สมัครผ่านแอปกันได้เลย การสมัครเนี่ยรู้ผลการอนุมัติเนี่ยประมาณไวมาก 30 นาที หรืออย่างช้าเนี่ยก็ภายในวันนะ วันที่คุณสมัครนั่นแหละ ก็สามารถจะเช็คผลการสมัครผ่านแอปกันได้เลยด้วย